สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สาม พฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มาเจอกันวันแล้วก็คูเปอร์นะคะ วันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ให้กับคลิปของวันกับคูเปอร์นะคะ ฮาโลวีนเป็นไงบ้างทุกคนสนุกไหม อากาศเปลี่ยนไปเวลาก็เดินเร็วนะคะ เดือนนี้ก็พฤศจิกายนนะคะ อาทิตย์หน้าทางสหรัฐอเมริกาวันที่ ห้า พฤศจิกายนเขาก็จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะคะ ใครที่เป็น ยู เอส Citizen นะคะ ทุกคนไปเลือกตั้งใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีเองนะ ง่ายมากนะทุกคน แล้วก็ เดือนนี้ Thanksgiving เข้ามาแล้วนะคะ เดือนหน้าก็คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่เนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ใคร ไปเยี่ยม หรือมีเขาเรียกนะ Family นะคะ Thanksgiving ก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ วันนี้วันกับคูเปอร์ก็จะมาในเรื่องของประกันสังคมกันต่อนิดนึงนะคะ มีบทความที่เราไปอ่านมานะคะ <laughs> ที่เรา นี่คูเปอร์ you ทักทายหน่อยสิ สวัสดีครับหน่อย โอเค อืม โอเค ทุกคน เขาบอกว่ามี ห้า เหตุผลที่จะรับประกันสังคมก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็มีอีก สี่ เหตุผลที่ต้องรอนะคะ มีเหตุผลที่ดีที่จะใช้ประกันสังคมตั้งแต่อายุ หกสิบสอง ปีนะคะ แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนจะบอกว่าเป็นการดีที่สุดที่จะรอจนถึงวัยเกษียณเต็มจำนวนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เข้าเรื่องเลยเนาะ เขาบอกว่า เหตุผลนะคะในการใช้ประกันสังคมก่อนกำหนด มีอยู่ประมาณ ห้า ข้อเขาว่าอย่างเงี้ย หนึ่งในในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ อันที่สองคือไม่อยากทำงานแล้วนะคะ อันที่สามก็คือ คุณต้องการเงินสดตอนนี้นะคะ แล้วก็อันดับที่สี่คุณต้องอ ครอบคลุมค่าใช้จ่ายแล้วก็ ไม่อยากเป็นหนี้อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ แล้วก็อันที่ห้าเนี่ยเขาบอกว่าคุณกลัวว่าผลประโยชน์จะหมดไปนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ เขาบอกในเรื่องปัญหาสุขภาพนะคะ เขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์รวบรวมผลประโยชน์การเกษียณอายุเต็มจำนวนของคุณนะคะ ก็คือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของจำนวนเงินที่คุณมีสิทธิ์ได้รับตามรายได้ตลอดชีพนะคะ เมื่ออายุเกษียณเต็มจำนวน full retirement age นะคะ อายุเกษียณเต็มจำนวนก็จะแตกต่างกันไปตามเวลาที่คุณเกิดนะคะ อายุ นะคะ กลุ่มอายุล่าสุดที่ไปถึง full retirement age ก็คือผู้ที่เกิดในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เมื่อพวกเขาอายุครบ หกสิบหก ปี หก เดือนนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม full retirement age นะคะ ค่อยๆเพิ่มขึ้นเป็นอายุ หกสิบเจ็ด ปีสำหรับผู้ที่เกิดระหว่างปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะคะ full retirement age คือ หกสิบเจ็ด ปีสำหรับทุกคนที่เกิดในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ อันนี้เราทราบกันแล้วเนาะ อย่างไรก็ตามนะคะเขาบอกว่าหากคุณมีสุขภาพไม่ดี คุณอาจกลัวว่าคุณจะไม่ถึงวัยเกษียณเต็มที่นะคะ แล้วก็ตัดสินใจรับผลประโยชน์ของคุณก่อนกำหนดนะคะ นี่อาจเป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเป็นโสดแล้วก็ไม่กังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อคู่สมรสนะคะ ที่ยังมีชีวิตอยู่ของคุณนะคะ ในในเรื่องสุขภาพนะคะ ในเรื่องที่สองก็คือคุณไม่อยากทำงานแล้วอันนี้นะคะ เขาบอกไม่ยากที่จะเชื่อว่าคนทั่วไปใช้เวลา สิบสาม ปี สอง เดือนในการทำงานในช่วงชีวิตของของพวกเรานะคะ ก็มีการรายงานนะคะ เขาบอกว่า มีการทำงานที่ต้องเสียภาษี ใช้ร่างกายเยอะนะคะ มันอาจจะดูนานกว่านั้นอีกนะคะ การศึกษานะคะในปี สองพันยี่สิบสาม เขาพบว่านะคะ จากสถาบันนโยบายเศรษฐกิจนะคะ เปิดเผยว่าคนงานหนึ่งในสองมีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีทำงานนะคะในสภาพที่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพหรือเป็นอันตราย หรือมีงานที่ทำให้ร่างกายเนี่ยหมดแรงนะคะ หากเป็นกรณีนี้นะคะ คุณอาจไม่เต็มใจหรือไม่สามารถทำงานได้อีกต่อไปนะคะ และก็แทนที่จะทำงานต่อไปคุณอาจเลือกที่จะดึงประกันสังคมก่อนกำหนดก็คือ อ่ายื่นขอ retirement นะคะ early retire นะคะ มาดูอันดับที่สามนะคะ คุณต้องการเงินสดตอนนี้ เขาบอกว่าด้วยค่าครองชีพนะคะ ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย คุณอาจตัดสินใจเรียกร้องผลประโยชน์ประกันสังคมของคุณก่อนกำหนด มีในช่วงภาวะเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ในปี สองพันแปด สองพันเก้า นะคะ เกือบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายนะคะที่มีสิทธิ์ แล้วก็ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงมีสิทธิ์เริ่มเรียกร้องผลประโยชน์เมื่ออายุ หกสิบสอง ปี ด้วยเหตุผลง่ายๆ เพียงเหตุผลเดียวนั่นก็คือเพื่อเอาเงินมาจ่าย ค่าใช้จ่ายนะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจำนวน จำนวนนั้นนะคะลดลงเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์นะคะ แต่สูงพอที่จะบ่งชี้ว่าผู้เกษียณอายุจำนวนมากต้องพึ่งพาประกันสังคมอย่างมากเพื่อหาเลี้ยงชีพนะคะ ข้อที่สี่นะคะ คุณต้อง ครอบคลุมค่าใช้จ่ายแล้วก็ออกจากระบบหนี้อันนี้นะคะเขาก็มีการพูดไปในลักษณะว่าเป็นไปได้ว่าค่าครองชีพปัจจุบันของคุณอาจเกินจำนวนผลประโยชน์ประกันสังคมของคุณ ดังนั้นคุณจึงตัดสินใจรับผลประโยชน์ของคุณตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะคุณไม่สามารถรอการจ่ายเงินที่มากขึ้นได้ในภายหลังนะคะ หรือคุณกำลังจมอยู่กับหนี้ แล้วก็การรับผลประโยชน์ตอนนี้จะช่วยได้ คุณอาจรู้สึกว่าคุณสามารถทำได้ดีกว่านี้ โดยรวบรวมผลประโยชน์ของคุณตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็ลงทุนเงินนั้นแม้ว่านั่นอาจจะดูสมเหตุสมผลแต่การลงทุนของคุณต้องชนะผลตอบแทนที่รับ ประกัน หกเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ จากเงินของคุณที่ประกันสังคมมอบให้นะคะ หากคุณเกษียณอายุเมื่ออายุเกษียณเต็มจำนวนนะคะ เหตุผลที่ห้า เขาบอกว่าคุณกลัวว่าผลประโยชน์จะหมดไป อย่างที่เราอัปเดตกันบ่อยๆนะคะ ทุกคนก็คือโลกเนี่ยเขาบอกว่ามีตอนนี้นะกำลังเปลี่ยนแปลง และคุณอาจแค่กลัวว่าประกันสังคมจะหมดเงินเมื่อคุณถึงวัยเกษียณ นี่อาจเป็นความจริงแม้ว่าคุณจะเข้าใจว่าคุณนะคะจะได้รับผลประโยชน์ที่มากขึ้น หากคุณชะลอการการเรียกร้องประกันสังคมนะคะ ความกลัวอาจเป็นตัวขับเคลื่อนในการตัดสินใจนะคะ แล้วก็หาก เป็นคุณการเรียกร้องผลประโยชน์ตั้งแต่เนิ่นๆอาจเป็นประโยชน์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นห้าข้อในการที่เขา พูดถึงว่า คนวัยเกษียณขอเกษียณก่อนกำหนดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะว่าเหตุผลที่ไม่รับประกันสังคมตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย เป็นยังไงนะคะ ก็มีนะคะบอกมันก็ตรงกันข้ามกับเหตุผลทั้งหมดที่จะใช้ประกันสังคมก่อนกำหนดนะคะ มีเหตุผลหลายประการที่ จะต้องรอให้ถึงเกษียณก่อนกำหนดค่อยไปยื่นขอเกษียณนะคะ ก็แทนที่คุณอยากเกษียณตอนหกสิบสองก่อนกำหนดคุณก็รอหกสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกมีอยู่สี่เหตุผลนะคะ ที่เขาพูดถึงก็มีหนึ่งผลประโยชน์จะลดลงอย่างถาวรนะคะ อันดับที่สองคือการปรับค่าครองชีพที่น้อยลง อันดับที่สามก็คือบทลงโทษสำหรับการทำงานนะคะ อันดับที่สี่ก็คือเพิ่มผลประโยชน์สูงสุดของคู่สมรส มาดูกันนะคะว่า เหตุผลที่ไม่รับประกันสังคมตั้งแต่เนิ่นๆอันที่หนึ่งผลประโยชน์จะลดลงอย่างถาวร เป็นยังไงก็มาดูกันนะคะ อายุที่เร็วที่สุดที่คุณสามารถเริ่มรับผลประโยชน์การเกษียณอายุประกันสังคมได้ก็คือ หกสิบสอง ปีอย่างที่เราทราบกันนะคะ แต่ผลประโยชน์ประกันสังคมของคุณจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากคุณเกษียณอายุ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าคุณจะได้รับเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลประโยชน์การเกษียณอายุเต็มจำนวน ทุกเดือนตลอดชีวิตที่เหลือของคุณนะคะ หากคุณเรียกร้องผลประโยชน์คุณก่อนกำหนด แล้วก็เปลี่ยนใจคุณมี อาจจะ ช่องทางเนี่ยอาจจะ <laughs> ไม่ค่อยดีนะคะทุกคนที่จะหยุดแล้วก็ เริ่มต้นผลประโยชน์ประกันสังคมใหม่นะคะ อันดับที่สองนะคะ การปรับค่าครองชีพที่น้อยลงนะคะ ก็คือการรับผลประโยชน์ประกันสังคมของคุณตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยคุณได้รับผลประโยชน์รายได้ต่อเดือนนะคะ น้อยกว่าการรอจนถึงอายุเกษียณเต็มนะคะ คุณจะได้รับน้อยลงจากการปรับค่าครองชีพประกันสังคมในอนาคตนะคะ ซึ่งโคล่าเนี่ยตัวอย่างนะคะ ก็คือขีดจำกัดรายได้สำหรับผู้ที่ยังไม่ถึงอายุเกษียณเต็มนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ก็คือ สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ในทางกลับกันขีดจำกัดรายได้สำหรับผู้ ที่ถึงวัยเกษียณเต็มนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ ห้าห หมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ทีนี้เรามาดูบทลงโทษสำหรับการทำงานนะคะ เงินที่คุณได้รับจากการงานก่อนถึงวัยเกษียณเต็มที่นะคะ อาจมีการส่งผลต่อผลประโยชน์ประกันสังคมของคุณในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ประกันสังคมหัก หนึ่ง ดอลลาร์จากผลประโยชน์สำหรับแต่ละ สอง ดอลลาร์ที่ได้รับมากกว่า อ่า สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ หากคุณเกษียณเต็มนะคะ คืออายุเกษียณเต็มนะคะ ประกันสังคมจะหัก หนึ่ง ดอลลาร์จากผลประโยชน์สำหรับทุกๆ สาม ดอลลาร์ที่ได้รับมากกว่า ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ จนกว่าคุณจะอายุเกษียณเต็มนะคะ แม้ว่าคุณจะได้รับเงินคืนหลังจากนั้นวัยเกษียณนะคะ เต็มที่แต่ในระหว่างนี้คุณจะไม่ได้ใช้จ่ายมากนะคะ อันนี้ก็พอจะทราบกันนะคะทุกคนถ้าเกิดว่า อ่า เรายื่นเกษียณก่อนกำหนดเนี่ย <coughs> ถ้าคุณจะไปทำงานเนี่ย ทำงานได้นะคะ ก็แล้วแต่ อ่า รัฐด้วยนะคะ ว่าเขามีกำหนดกี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เขาจะหักทุกๆ อ่า หนึ่ง ดอลลาร์ ทุกๆ สอง ดอลลาร์ที่คุณทำได้มากกว่า สองหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบ นะคะ โอเค แล้วก็มันมีสำหรับคนที่ เขาเรียกอะไร ยื่น <coughs> ขอประกันสังคมนะคะ ที่เขายื่น เขาเรียกอะไร อธิบายยากเหมือนกันนะทุกคนหากเขาบอกหากคุณอายุเกษียณเต็มเนี่ย ประกันสังคมจะหัก หนึ่ง ดอลลาร์จากผลประโยชน์ทุกๆ สาม ดอลลาร์นะคะ อันนี้พอเข้าใจ <laughs> มันอธิบายยากแต่ แต่ว่าน่ะเข้าใจอยู่แต่เวลาอธิบายแล้วมัน มันค่อนข้างจะลำบาก complicate เนาะ คุปเนาะ โอเค อันที่สี่นะคะ การเพิ่มผลประโยชน์สูงสุดของคู่สมรสนะคะ หากคุณแต่งงานแล้วนะ คุณอาจต้องการพิจารณาว่าการเรียกร้องประกันสังคมก่อนกำหนดจะส่งผลต่อผลประโยชน์คู่สมรสของคุณอย่างไร ประการแรกนะคะ เมื่อคุณยื่นขอผลประโยชน์การเกษียณอายุ คู่สมรสของคุณมักจะมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ตามรายได้ของคุณ ซึ่งอาจเป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนผลประโยชน์หลักของคุณนะคะ ขึ้นอยู่กับอายุของคุณเมื่อเกษียณอายุนะคะ ดังนั้นนะคะ หากคู่สมรสของคุณเริ่มได้รับผลประโยชน์ก่อน อายุเกษียณปกติหรือเต็มนะคะ พวกเขาจะได้รับผลประโยชน์ที่ลดลงนะคะ อันนี้ก็เนาะ อย่างที่บอกเขาบอกว่าประกันสังคมนะคะ มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียในการรับ ผลประโยชน์นะคะของคุณตั้งแต่เนิ่นๆในขณะที่สามารถควบคุมค่าใช้จ่าย ได้ในขณะนี้แล้วก็มีผลประโยชน์หากคุณไม่มีสุขภาพที่ดีที่สุดนะคะประกันสังคมไม่ได้มีไว้เพื่อทดแทนรายได้ที่คุณได้รับจากงานนะคะในในความเป็นจริงนะคะเขาบอกว่าผลประโยชน์ประกันสังคมโดยทั่วไปมีเพียงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เฉลี่ยของคุณเท่านั้นนะคะแล้วก็หากคุณยื่นก่อนกำหนด คุณจะถูกล็อกอย่างถาวรในผลประโยชน์นะคะที่ต่ำกว่านะคะทุกคน อย่างที่บอกนะคะบอกว่าถ้าเกิดว่า ก่อนที่คุณจะตัดสินใจหรือ เกี่ยวกับการยื่นเกษียณหรือการรับผลประโยชน์ประกันสังคมของคุณก่อนกำหนดหรือ มีการเลื่อนออกไปภายหลังเนี่ย ควรจะไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทาง ด้าน ด้านการเกษียณอายุนะคะหรือเข้าไปศึกษาใน Social Security เว็บไซต์นะคะทุกคนก็เหมือนวันอะถ้าเกิดไม่เข้าใจในเรื่องภาษีเนี่ยวันก็จะเข้าไป ไอ อาร์ เอส นะคะ ก็จะมีในเรื่องการ ให้ความรู้เรื่อง โฟร์โอวันเค พวกอะไรเงี้ยพูดเกี่ยวกับการเกษียณนะคะทุกคนในนั้นด้วยนะคะซึ่งมีความรู้เยอะแยะเลยนะคะ คูเปอร์สวัสดีหน่อยวันนี้วันก็มาเท่านี้นะคะทุกคนเอา บทความเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะคะในเรื่อง การเกษียณก่อนกำหนดนะคะทำไมทุกคนเหตุผลอะไรที่ทุกบางคนเขาขอเกษียณก่อนกำหนดนะคะบางคนเขาก็รอนะคะยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมากๆนะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะคลิปนี้วันไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน